สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพามาดู กล้วยน้ำว้าของเราเหมือนเดิมนะคะ ตามที่สัญญาไว้ว่าจะมาดูกันนะคะ อันนี้บอนด่าง อาจจะด่างไม่ค่อยชัดนะคะทุกคนดูนะคะ แต่ว่าก้านเขาอะจะมีความด่าง อันนี้เป็นบอนกระดาษนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าใบยังเขียวอยู่เลยนะคะ ตอนนี้เราก็รอไข่บอนกระดาษ เกิดออกมาเราก็จะออกมาเพาะในกระถางอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน ส่วนนี้เป็นลายทหาร ใช่ไหมคะกล้วยป่าด่างลายทหารหรือเปล่านี่นะคะ จะมีจุดขาวๆต้นนี้ ลายน่ารักดีนะคะ เราก็เอามาเพาะพันธุ์ไว้ ก็เพิ่งต้นเล็กๆนะคะทุกคน ปลูกไว้ส่วนหลังบ้าน ส่วนตัวนี้เป็นตานีนะคะด่าง แต่ว่าด่างไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ก็นี่ค่ะแต่ใบเล็กนี่สวย นี่ด่างลงก้านนะคะทุกคน ก้านเขาชัดเจนมากเลยนะคะทุกคน ลุ้นให้โตไวๆก็วันนี้มาดูลูกน้ำว้าค่อมหลังบ้านนะก็สองต้นนะคะทุกคนเนี่ยต้นแม่ก็พยายามโผล่หลอดใหม่นะคะใบใหม่ สงสัยลมจะแรงเลยนะคะทุกคนใบโดนพัดนะคะลูกเขานี่เดี๋ยวเปิดให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่านี่ก็ผ่านมาประมาณ 4-5 วันนะคะทุกคน 4-5 วันกว่าจะโตนะคะทุกคน ต้นเนี้ยจริงๆอ่ะมันจะมีสองต้นนะคะทุกคน ต้นเนี้ยเราถือเป็นต้นที่สองเพราะว่าโตจริงๆอ่ะหน่อเล็กกว่าต้นแรก แต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้นะคะทุกคน ต้นที่สองเนี่ยโตไวกว่าอีกนะคะ แปลกจัง ทั้งที่ดินที่เดียวกันจริงๆนะคะทุกคน นี่นะคะหน่อน้ำว้า นี่เป็นน้ำว้าพระราชทานนะคะทุกคนทั้งที่ต้นนี้โตก่อนจริงๆเลยโตแบบแทบจะบอกว่าจะผลิใบก่อนจะออกใบก่อนของต้นนี้ด้วยซ้ำกลับกลายเป็นต้นนี้แซงนำโด่งมาเลยนะคะทุกคน ปุ๋ยนะคะ ก็ส่วนมากเอาปุ๋ยเป็นขี้วัวขี้หมูมาใส่อาจจะเค็มไปหน่อยนะคะทุกคนก็เลยรื้อออก พอรื้อออกก็อยู่ในสภาพนี้ค่ะ เพราะเมื่อก่อนใส่ปุ๋ยเยอะกว่านี้ก็เลยลดลง เพราะว่าอาจจะเค็มไปนะคะทุกคน เนี่ยค่ะแม่เขา ก็จริงๆอยากจะลุ้นให้เขาออกสัก 7-8 หน่อเหมือนกันนะคะทุกคน ก็คงจะ ใบด้วยรากด้วย ปลูกไว้สวนหลังบ้านนะคะทุกคน ยังไม่ออกใบดีก็ต้องมาถ่ายให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะต้นนี้ จริงๆอยากจะลุ้นไว้หลายต้นแต่ว่าเขายังไม่ออกหน่อเพิ่งเอามาปลูกนะคะ ถือว่าเราเพิ่งปลูกหรือว่าเริ่มปลูก พันธุ์กล้วยด่างต่างๆเนี่ยค่ะก็ ตอนนี้ผ่านมาประมาณแค่2 เดือนนะคะทุกคน ก็เพิ่งเริ่มทำแล้วก็เป็น หัดเพาะดูนะคะทุกคนในสวนหลังบ้านก็จะมี กล้วยด่างที่ปลูกไว้ก็มีด่างน้อยแล้วก็ ด่างมากๆนะคะ แล้วก็จะมีต้นให้เราที่ว่าต้องรอลุ้นกันก็มีนะคะ ก็ปลูกไว้นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็น ลายหินอ่อน แต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะวันนี้โดนน้ำถ้าเกิดว่าแดดจัดๆเราก็จะเห็นชัดนะคะนี่ช่วงเช้า ก็เห็นไม่ค่อยชัดนะคะด่างขาวของเขา นี่นะคะทุกคน ไม่ค่อยชัด เดี๋ยวรอให้แดดอีกจัดๆหน่อยนะคะถ้าน้ำไม่ติดตรงน้ำก็ ลายเขาจะชัดขึ้นนะคะยิ่งแก่ก็ลายยิ่งชัดนะคะด่างลายหินอ่อน สภาพแวดล้อมหลังบ้านนะคะ ใกล้ ต้นกล้วยด่างกันนะคะทุกคน ลุ้นทุกวันเลยนะคะเนี่ยออกใบสักทีสินะ ถ้าออกใบนะคะทุกคน มีเฮกันละ2ต้นนี้ ขอให้ออกให้เพิ่มอีกด้วยเถิด